ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรู้หรือไม่ว่าสามารถลงแทนกันได้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ สิบ กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะ ซึ่งรอบใหม่นี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ก็มีการแบบคัดกรองทั้งระบบ เอ ไอ นะคะ แล้วก็ใช้คนคัดกรองกันเลยนะ แล้วก็มีการจ้างเด็กจบใหม่นะมาช่วยตรวจสอบแล้วก็ช่วยคัดกรองการลงทะเบียนให้อีกแรงหนึ่งนะคะ ก็ใครที่ลงทะเบียนแล้วคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะว่าลงทางไหน ซึ่งลงทะเบียนเนี่ยเขามีอยู่สองช่องทางนะ นั่นก็คือออนไลน์แล้วก็จุดรับลงทะเบียนนะคะ ซึ่งการลงทะเบียนในครั้งนี้เนี่ยนะคะ เขาก็จะคัดคนที่จนจริงๆนั้นได้รับสิทธิ์ให้ทั่วหน้าเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายนะคะ แต่ก่อนไปรับชมนะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่พร้อมที่จะไปลงทะเบียนเอง หรือว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ แล้วก็ผู้พิการผู้สูงอายุที่แบบ แก่มากๆแล้วไปไม่ได้แล้วไม่มีแรงไปแล้วจะทำอย่างไรนะคะ ก็มีสองช่องทางให้เลือก แต่ก่อนไปรับชมนะว่าจะมีแบบไหนบ้าง บุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกบุ๋มฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้กับคนกลุ่มนี้ได้รับทราบโดยทั่วกันด้วยนะคะ ซึ่งการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่นี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองช่องทางที่เราอาจจะทราบกันดีอยู่แล้วนะ บุ๋มลงคลิปให้ทุกวันเลยนะ ก็คือแบบออนไลน์นะ ถ้าเกิดว่าแบบโสดไม่มีครอบครัวอะไรอย่างนี้ หรือว่าลูกโตกันหมดแล้วนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนให้ได้นะ สำหรับผู้สูงอายุหรือว่าผู้พิการที่ป่วยติดเตียงด้วยนะคะ ที่แบบว่าลูกหลานคือโตหมดแล้ว ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับใคร ก็สามารถลงทะเบียนนะคะ ที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยนะ ก็ทำตามระบบที่ระบบแนะนำมาให้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องกรอกอะไรแล้วนะคะ ต่อมาสำหรับผู้ที่เอ่ออยากจะลงทะเบียนแบบหน่วยงานรับลงทะเบียนนั่นเองนะคะ ก็สามารถเตรียมเอกสารนะคะ ไปลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียนได้เลย ถ้าเกิดว่าสะดวกไปเองนะ แต่ถ้าไม่สะดวกไปเองให้ไปดาวน์โหลดใบมอบอำนาจมาด้วยนะคะ ปริ้นออกมาค่ะ แล้วก็กรอกเอกสารเซ็นกำกับให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งจะต้องใช้เอกสารทั้งผู้มอบอำนาจ แล้วก็ผู้รับมอบอำนาจด้วยนะคะ คือจะต้องมีเอกสารทั้งสองฝ่าย แล้วก็เอกสารแบบฟอร์มการลงทะเบียน แล้วก็ใบมอบอำนาจ คือหนึ่งในนั้นคือตัวสำคัญเลยนะคะ จากนั้นแล้วเนี่ยให้เรา นะคะ ให้ลูกหลานเนี่ยไปยื่นนะที่แบบเป็นผู้รับมอบอำนาจเนี่ยไปยื่นที่หน่วยรับลงทะเบียนนะคะ เพียงเท่านี้ก็สามารถได้รับสิทธิ์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่รอบนี้ได้นั่นเองนะคะ ก็คือไม่ยุ่งยากเลยเพียงแค่เราเข้าใจเงื่อนไขแล้วก็ขั้นตอนนะคะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เราจะแบบว่าเออเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ และในส่วนของใครที่ลงทะเบียนไปแล้วนะก็อย่าลืมตรวจสอบสิทธิ์นะคะ ครั้งแรกในวันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน หกห้า นี้นะคะ ซึ่งเขาจะเปิดปุ่มตรวจสอบสิทธิ์ให้ตรวจสอบนะคะ บางคนก็ตรวจสอบแล้วนะ บางคนก็สถานะขึ้นว่ากระทรวงการคลังได้รับข้อมูลของท่านครบถ้วนอย่างถูกต้อง อันนี้ก็คือเราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ ก็คือรอประมวลผลนะคะ รอคัดกรองว่าเราผ่านเงื่อนไขเขาหรือไม่นะ ซึ่งสถานะทุกวันศุกร์นี้เป็นเพียงสถานะข้อมูลของเราเองที่กรอกลงไปในแบบฟอร์ม กรอกลงไปในเว็บไซต์นะว่าตรงกับข้อมูลกรมการปกครองหรือไม่ นั่นเองนะคะ เขาก็จะมีกระบวนการตรวจสอบของเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านอาชีพนะคะ ด้านเครดิตแห่งชาติว่าเรานั้นมีบ้านมีหนี้เท่าไหร่นะคะ ยอดหนี้เท่าไหร่ แล้วก็ยอดกู้รถเนี่ยเท่าไหร่ มีบัตรเครดิตไหม ก็จะประมวลผลกันอีกรอบหนึ่งนะ ให้ทุกคนได้ทราบกัน ประกาศผลนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมปี หกหก นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะได้รับสิทธิ์ในช่วงเดือนมกราคม แต่ว่าก็วันที่นั้นนะคะ ทางรัฐบาลกระทรวงการคลังเนี่ยก็รอระบุวันที่จากกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวผมมาแจ้งนั่นเองนะคะ ไทม์ไลน์ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนทำความเข้าใจนะจุดๆนี้ก็คือไม่งงแน่นอน ไม่สับสนแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องใดสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ